ก๊วนก่อสร้าง สวัสดีเด็กๆ อู้ ฟองสบู่ โอ้ไม่นะ ท่าทางน้ำยาฟองสบู่จะหมดซะแล้ว จริงด้วยเบบี้ซูซี่ ฉันว่ากวนก่อสร้างต้องสามารถสร้างที่เป่าฟองที่ดีกว่านี้ได้แน่ คิดว่ายังไงล่ะเด็กๆ เราไปหาพวกเขาดีไหม ไปกันเถอะ ไงทุกคน เด็กๆอยากรู้ว่าพวกเธอช่วยสร้างที่เป่าฟองยักษ์ให้หน่อยได้ไหม เธอมีความคิดอะไรไหมเอ่ย เยี่ยมมาก ไปสถานีรถดับเพลิงกันเถอะ เราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้ยังไงเอ่ย เธอจะสร้างเครื่องเป่าฟอง นั่นสินะ นี่จะต้องสนุกมากแน่ๆเลย โห งานเยอะมาก ต้องเริ่มแล้วล่ะ ขั้นตอนแรก ขุดสระน้ำสำหรับน้ำยาฟองสบู่ เอาละเอ็ดการ์ ขุดเลย เก่งมากชาลี แผ่นเหล็กนั้นใช้รองสระได้ พอดีเป๊ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เติมน้ำยาสบู่เข้าไป นั่นแหละ ทำไมไม่เอาสายยางมาเลยล่ะ เก่งมาก ขั้นตอนที่2 สร้างเสาหลักและกังหันเป่าฟอง เริ่มจากเสาหลักกันก่อนเลย เก่งมาก อีเธน กังหันเป่าฟองไปถึงไหนแล้ว ดูดีมาก ขั้นตอนที่ 3 ประกอบเครื่องยนต์ ตอนนี้เราก็ต้องการแค่พัดลม เอ็ดการ์ เธอทำให้แน่ใจนะว่าพัดลมทำงานได้ปกติ <laughs> ระวังหน่อย เธอพ่นฟองเต็มตัวชาลีไปหมดแล้ว เอาล่ะ เปิดเครื่องเลย โอ้โอ กังหันหมุนเร็วไปน่ะ มาลองกันอีกครั้ง ยอดเยี่ยมจริงๆ ได้ผลด้วย นี่เด็กๆ พร้อมจะเล่นสนุกหรือยังเอ่ย โอ้โห เธอเกือบลอยไปแล้วแน่ ภารกิจสำเร็จเรียบร้อย ก๊วนก่อสร้าง ความสามัคคีอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น บ๊ายบายเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ ก๊วนก่อสร้าง ว่าไงแกรี่ ท่าทางวันนี้เธอจะยุ่งกับการเก็บขยะมากเลยนะ โอ้โห ถังเธอเต็มซะแล้ว เธอจะเอาขยะพวกนั้นไปไว้ที่ไหนน่ะ เธอไม่รู้อย่างนั้นหรอ เอาล่ะ ทำไมไม่ไปถามก๊วนก่อสร้างล่ะ พวกเขาต้องช่วยเธอได้แน่เลย เราไปกันเลยดีไหม สวัสดีก๊วนก่อสร้าง ฉันว่าแกรี่เจ้ารถเก็บขยะต้องการความช่วยเหลือน่ะ ไหนบอกเอ็ดการ์ซิว่าเธอต้องการอะไร แกรี่ต้องการให้คนมาช่วยกำจัดขยะที่เขาเก็บได้ คิดว่าไงล่ะ พวกเธอพอจะช่วยได้ไหม ได้หรอ เยี่ยมไปเลย พวกเธอจะสร้างอะไรล่ะ เครื่องบดขยะ ฟังดูเจ๋งมาก เราจะสร้างมันไว้ตรงไหนดีล่ะทุกคน ตรงที่โล่งหรอ เยี่ยม ไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกคืออะไรเอ่ย เราต้องขุดหลุมก่อนอย่างนั้นหรอ อ้าว เอ็ดการ์ เธอเป็นรถที่เหมาะกับการขุดนี่นา เก่งมากทุกคน นี่แกรี่ ถึงตาเธอแล้วนะ เยี่ยมมาก อะไรต่อดีล่ะ เราต้องสร้างเครื่องยนต์เพื่อบดขยะ แหมอยากเห็นไวๆจังเลย เก่งมากชาลี อะไรต่อ เราต้องการวัสดุที่ใหญ่และหนักที่จะใช้บดขยะได้ นั่นดูดีอยู่ แต่มันดูหนักมากเลยนะ เราจะยกมันไหวได้ยังไงล่ะเนี่ย พวกเธอมีแผนอะไรไหม มีหรอ อะไรล่ะ เยี่ยม ไงเฮกเตอร์ เก่งมากเฮกเตอร์ ทำได้ดีมาก มีอะไรที่ต้องทำอีกไหม นั่นสินะ ปุ่มเปิดเครื่อง อยากลองเป็นคนแรกไหมแกรี่ ดูสิ นั่นเบบี้ทอมกับเบบี้แมท เด็กๆ อยากลองไหม เก่งจริงๆ ก๊วนก่อสร้าง เธอกำจัดขยะได้เรียบร้อย แถมยังสร้างของเล่นใหม่ให้พวกเด็กๆอีกต่างหาก ไว้เจอกันคราวหน้านะ สวัสดีเด็กๆ ยังทำอะไรกันอยู่ดึกป่านนี้แล้ว กำลังมองหา UFO อยู่หรอ โอ้โห แล้วเห็นบ้างหรือยังเอ่ย ไม่หรอ เอาล่ะ นี่ก็เลยเวลานอนมาแล้ว พวกเธอควรจะกลับบ้านแล้วค่อยมาดูใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน พวกเธอไม่อยากไปนอนอย่างนั้นหรอ โธ่ ทำยังไงล่ะทีนี้ บางทีก๊วนก่อสร้างน่าจะช่วยได้ สวัสดีก๊วนก่อสร้าง พวกเธอช่วยมาช่วยรถเด็กๆหน่อยได้ไหม ได้หรอ เยี่ยมไปเลย รถเด็กๆไม่ยอมไปนอนน่ะ พวกเขาอยากจะตื่นรอดู UFO มีความคิดอะไรไหม ดีมาก อะไรล่ะ เธอจะสร้างเครื่องเล่น UFO Pendulum ให้พวกเขาอย่างนั้นหรอ โอ้โห เด็กๆ อีเธนบอกว่า ถ้าอยากได้เครื่องเล่น UFO Pendulum พวกเธอต้องไปนอนก่อน เดี๋ยวนี้เลย ราตรีสวัสดิ์ทุกคน เราเจอกันใหม่ที่นี่วันพรุ่งนี้นะ อรุณสวัสดิ์ก๊วนก่อสร้าง พร้อมจะสร้างเครื่องเล่น UFO Pendulum สำหรับเด็กๆหรือยังเอ่ย พร้อมแล้ว เจ๋งไปเลย มารีบทำก่อนที่พวกเด็กๆจะตื่นกันเถอะ เราสร้างอะไรก่อนดีอีเธน โครงครึ่งหนึ่งของเครื่องเล่นอย่างนั้นหรอ ได้เลย เอ็ดการ์คิดว่าเด็กๆจะต้องชอบมากๆแน่ๆเลย เราจะสร้างอะไรต่อดี ประตู เด็กๆจะได้เข้าไปนั่งได้เนอะ เป็นความคิดที่ดี ไหนลองดูซิว่าใช้ได้ไหม เอ๊ะดูเหมือนจะทำงานไม่ค่อยปกตินะ อ้อ ตอนนี้ปกติแล้ว บันไดเหรอ จริงสินะ เก่งมากเลยทุกคน เราต้องใส่อะไรเพื่อทำให้เครื่องเล่นขยับไหมเอ่ย ต้องเหรอ ได้เลย นั่นครบแล้วหรือยัง ยังเหรอ โอ้โห นั่นดูเหลือเชื่อไปเลย ฉันว่าเด็กๆตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นว่าพวกเธอสร้างอะไรกัน ออกมากันเลยเด็กๆ ได้เวลาเล่นเครื่องเล่น UFO ใหม่แล้ว ดูตื่นเต้นกันมากเลยนะเนี่ย 3 2 1 ไปเลย ทำได้ยอดเยี่ยมมากก๊วนก่อสร้าง ไว้เจอกันคราวหน้านะ ก๊วนก่อสร้าง ไงชาลี เธอกำลังจะไปไหนน่ะ ไปโรงพยาบาลเพื่อไปซ่อมหลังคาที่พังอย่างนั้นหรอ เยี่ยม งั้นเราไปด้วยกันเลย เกิดอะไรขึ้น เธอเอื้อมไม่ถึงหลังคาหรอ โธ่ไม่นะ เราจะทำยังไงดีล่ะ มีไอเดียอะไรไหม อะไรล่ะ เธอจะไปขอให้ก๊วนก่อสร้างมาช่วยอย่างนั้นหรอ เป็นความคิดที่ดีมาก ไปกันเลย สวัสดีก๊วนก่อสร้าง ชาลีต้องการความช่วยเหลือ เขาต้องการซ่อมหลังคาโรงพยาบาล แต่เขาเอื้อมไม่ถึงน่ะ เธอช่วยสร้างอะไรไปช่วยเขาหน่อยได้ไหม ได้หรอ เยี่ยมไปเลย เธอจะสร้างอะไรเอ่ย จะสร้างลิฟต์ เจ๋งสุดๆ ไปเริ่มกันเลย เราจะทำอะไรก่อนดี ขั้นตอนแรกเราต้องสร้างฐานของลิฟต์ก่อน เอาล่ะ ขั้นตอนที่2เราต้องสร้างตู้ลิฟต์ เอาละชาลีมาเริ่มกันเลย สมบูรณ์แบบ เราต้องทำอะไรอีกเอ่ย กระจกแก้ว เยี่ยมสุดๆ มีอะไรอีกไหม ขั้นตอนที่3เราต้องสร้างหลังคา และต้องหาล้อ โอ้โห นั่นดูเหลือเชื่อสุดๆไปเลยทุกคน ได้เวลาลองลิฟต์หรือยังนะ เธอจะใส่มันไว้ตรงไหนน่ะ เอ็ดการ์ ข้างบนหลังคาอย่างนั้นหรอ เราต้องการความช่วยเหลือเพิ่มหรือเปล่าเอ่ย เธอว่าเราควรไปถามเฮกเตอร์ไหม เป็นความคิดที่ดี นี่เฮกเตอร์ เธอมาช่วยก๊วนก่อสร้างหน่อยได้ไหมเอ่ย ได้ใช่ไหม เยี่ยมมาก ไปกันเลย เขามาแล้ว ขอบคุณนะเฮกเตอร์ พร้อมไหมชาลี เยี่ยมมาก ขอบคุณนะก๊วนก่อสร้าง ไว้เจอกันคราวหน้า